สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTT Tarot 69อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป random ให้ทุกคนนะคะ ในหัวข้อ ใครที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ แม่หมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มาหน่อยนะคะ เนื่องด้วยเสียงก็อาจจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่วันนี้ก็อดไม่ได้นะคะ อยากจะมาทำคลิปให้ทุกคนนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ใครที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน เช่นเคยนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาในคลิปนี้แรนดอมนี้หน่อย สามดาบอยากออกมาเลย ยมทูตไพ่เดทนะคะเดทใบแรกเลยนะ คุณอาจจะอยู่ในคนธาตุน้ำมีนกรกฎหรือว่าพิจิกนะ มีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณแบบกระทันหันนะคะอาจจะมีการเกิดแก่เจ็บตายหรือว่าเพิ่งที่จะผ่านสถานการณ์ยากลำบากมานะคะก่อนหน้าบางคนก็อาจจะเป็นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะคะหรือว่าข่าวของการสูญเสียอุบัติเหตุการเสียชีวิตนะคะของคนใกล้ตัวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะเหมือนชีวิตช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่เนาะแม่หมอก็จะพยายามเปล่งเสียงให้ได้มากที่สุดนะทุกคน ถึงเสียงจะไม่ค่อยมีนะเตรียมตัวเฉลิมฉลองนะคะต่อจากนี้ไพ่สี่ไม้เท้าคือความมั่นคงเนาะที่ผ่านมาถ้าใครที่อาจจะไปผ่านสถานการณ์ของการสูญเสียการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวยากลำบากนะคะ จบเลิกลาหย่าร้างหรือเปลี่ยนงานนะออกจากที่ทำงาน ผ่านตรงนี้มาแล้วต่อไปนี้ชีวิตของคุณกำลังก้าวเข้าสู่ความมั่นคงนะคะที่ผ่านมามันเหมือนเป็นการฟาดเคราะห์เนาะเดี๋ยวต้องดูใบต่อไปนะคะเพราะไพ่สี่ไม้เท้าอาจจะมีข่าวดีเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้นะบางคนก็อาจจะได้เจอกับคู่คนที่ใช่นะคะคนที่เข้ามาสนับสนุนให้ความมั่นคงความสุขกับคุณต่อจากนี้นะลงเอยแต่งงานแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ภูมิฐาน นะ อัศวินถือเหรียญนะหรือเด็กถือเหรียญนะอันนี้แม่หมอไม่แน่ใจแต่ว่า ต่อไปนี้นะชีวิตของคุณรูปร่างหน้าตาเหมือนว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของรูปลักษณ์ แล้วก็บุคลิกภาพ อุปนิสัยด้วย เหมือนที่ผ่านมาคุณไปได้รับบทเรียนหรือได้รับการเรียนรู้ ในประสบการณ์ชีวิตมาแล้วนะแล้วต่อจากนี้เหมือนชีวิตของคุณเป็นคนใหม่ เป็นชีวิตใหม่ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะคะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยในตอนนี้นะบางคนก็คือเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนคนรัก หรือเปลี่ยนบุคลิกไปเลยนะในตอนนี้นะคะอาจจะดูดีขึ้นสวยขึ้นเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนการแต่งตัวนะคะบางคนก็อาจจะมี ยานพาหนะใหม่บ้านใหม่อะไรอย่างนี้ได้เนาะ มีสิ่งดีๆเข้ามาเหมือนเป็นการเริ่มต้น ชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนไปเลยนะในตอนนี้ อ๋อเริ่มด้วยดีนะคะไพ่พระพิฆเนศนะเป็นไพ่ของการ ขอพรอธิษฐานถ้าใครนะก่อนหน้านั้นอาจจะมีการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพระพิฆเนศก็ได้นะคะจะเป็นสิ่งที่คุณนับถือนั่นแหละนะคะแล้วคุณอาจจะเคยร้องขอ หรือว่าลงมือทำด้วยมานานแล้วนะคะตอนนี้เหมือนว่าคุณก้าวเข้าสู่ชีวิตที่ กำลัง อุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย อยู่ดีกินดีนะคะ นี่คือพรของคุณกำลังจะ สมดังสิ่งที่คุณปรารถนานะมันไม่ได้บอกถึงพลังงานของคุณในตอนนี้แต่เหมือนเป็นการเล่าเรื่อง ที่ผ่านมานะบางคนก็ เพิ่งจะเปลี่ยนแปลงใหม่ๆหมาดเลยนะที่ผ่านมานี้นะคะชีวิต พลิกผันเยอะ มากๆเลยโอ้โหมรดกนะคะอุ้ยไพ่ดีมากพลังงานตัวตนของคุณคือดีมากๆนะคะบางคนเนี่ยคุณกำลังจะได้รับ มรดก ทรัพย์สินนะคะจากญาติผู้ใหญ่ จากญาติผู้ใหญ่หรือว่า มีโชคลาภนะคะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบปาฏิหาริย์เลยอาจจะ เสี่ยงดวงก็อาจจะถูกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่นี่คือส่วนน้อยนะบางคนสำหรับบางคนที่อาจจะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงทายการ อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ <laughs> แต่ว่ามันมีเรื่องที่ดีมากๆเลยอะพลังงานคือตอนนี้คือเหมือนว่า มันจบแล้วนะในช่วงวิบากกรรมหรือว่าอะไรร้ายๆที่ผ่านมาที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้ถ้าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็กำลังจะหายแล้วนะคะชีวิต ใหม่ของคุณที่ คุณอาจจะไม่เคยคาดคิดคาดฝันเลยก็ได้ว่าคุณจะได้มาอยู่ในจุดนี้ว่าคุณจะ ดีขนาดนี้ นั่นน่ะคือชีวิตที่รอคุณอยู่ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะคะ โอเค บางคนเนี่ยต้องมีการเงิน ที่เข้ามาให้คุณแน่ๆในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของโชคลาภก็จะเป็นในเรื่องของการงานที่คุณทำอยู่นะงานอดิเรก หรืองานประจำนะจะได้ มีเรื่องของผลประโยชน์การเงินข่าวดีเข้ามาแน่นอนนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูคนที่ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะพลังงานของคนคนนั้นนะเขาเป็นใครคะ ขอดูเขาหน่อย โอ้สามดาบ นี่ไพ่สามดาบออกมาที่อยากจะออกมาตอนแรกเนาะ <coughs> คนคนนี้ แน่นอนว่าพลังงานเชื่อมโยงกับคุณอย่างนี้นะเป็นไพ่เดท อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขามีปัญหากัน ในตอนนี้หรือว่าที่ผ่านมานั่นแหละนะคะ มีความเจ็บปวดเสียใจนะ กับเขา ทรหดอดทนก้าวไม้ อดทนรอคอยเป็นพลังงานของ ความเสียใจ การอดทน การรอคอย อ่ะโอเค แต่คนคนนี้นะคะต้องบอกเลยว่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ไม่ขาดแคลนในเรื่องของการเงินเนาะ พร้อมสรรพนะคิงถือเหรียญ อาจจะเป็นคนที่ อยู่เฉยๆก็ มีเงินเข้ามานะคะ เงินไม่ขาดมือก็คือมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินแต่ว่า ในเรื่องของหัวใจความรักเนี่ย อาจจะไม่สมหวังนะคะคนคนนี้ลึกๆแล้วนะถ้าตอนนี้เขา เป็นคนโสดไม่มีใครหรือว่าทำตัวเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรแท้ที่จริงแล้วใจลึกๆมีความเจ็บปวดเสียใจนะกับบางเหตุการณ์บางสถานการณ์กับบางคนมากๆมีความรู้สึกผิดมีความรู้สึก อดทนรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะกับคนคนหนึ่งเนี่ย อ๋อตื่นรู้นะคะไพ่จัดเหม็น เหมือนคนคนนี้นะเขาเพิ่งที่จะตื่นรู้หรือเข้าใจ ในบทเรียนของความรักก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคยมีประเด็นมีปัญหากันนะที่ผ่านมาแน่ๆเลยนะคะอาจจะบางคนก็อาจจะถึงขั้นแบบเลิกกันแบบไม่ดี มองหน้ากันไม่ติดเลยก็ได้นะคะแต่บางคนก็ถ้าไม่ร้ายแรงก็อาจจะเป็นการที่มีปัญหากันเคยมีปัญหากันแล้วก็กลับมาพูดคุยสื่อสารกันคืนดีกันอยู่ในตอนนี้แต่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายก็ ปรับเข้าหากันก็ได้นะคะ มันมีในกรณีของคนที่ทะเลาะกันแล้วก็คืนดีกัน แล้วก็บางคนที่ร้ายแรงมากๆก็คือ เลิกกันไปเลยแบบไม่ดีกันไปเลยนะเนี่ยคือคนที่เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ตอนนี้คนคนนี้นะคะกำลังคิดทบทวนถึงเรื่องราวในอดีตของเขาที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็น ความรักกับคุณหรือกับใครก็ตามนะคะ มันทำให้เขาได้เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้กลับมา แก้ไขตัวเอง ไพ่จันเหมือนอะเขารู้แล้วเขาเข้าใจแล้วว่าเขานั้นมี ข้อเสียตรงไหน ข้อดีตรงไหนในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่มันทำให้เกิดปัญหาในที่ผ่านมามันเป็นเพราะอะไร เหมือนเขารู้แล้วนะในตอนนี้นะ ภาระนะคะ ตอนนี้นะคะคนคนนี้อาจจะ มีภาระหนักภาระเยอะเนาะที่ต้อง ทำอ่ะ ต่อให้เขาจะเป็นคนที่ ดูไม่ได้ขาดแคลนในเรื่องของการเงิน ดูมีงานดูอุดมสมบูรณ์ก็จริงนะคะ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถวางได้ เหมือนเขามีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะคะอาจจะเป็นพ่อแม่คนในครอบครัวของเขานะ ตอนนี้ที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าไม่สบายก็ได้นะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยได้เลยในเรื่องนี้นะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำงานหนักทำงานเยอะด้วยระดับ10ไม้คือเหมือนเป็นคนที่เวลาที่ผ่อนคลายก็คือจะผ่อนคลายจริงๆ จะปล่อยเรื่องงานจะปล่อยทุกอย่างไปหมดเลยเหมือนแบบ เหมือนไม่มีอะไร <laughs> แต่พอแบบก้าวเข้าสู่สถานการณ์ของการทำงานหรือหน้าที่หรือความรับผิดชอบอะไรเนี่ย คนคนนี้จะกลายเป็นคนละคนไปเลย จะกลายเป็นคนที่เหมือนบ้างาน แบกงานรับภาระอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ นี่คือตัวตนของเขานะ คนคนนี้นะคะ แต่แน่นอนว่า ตอนนี้เขารู้แล้วนะว่า เหมือนเป็นคนที่ เรียนรู้จบบทสูตร <laughs> ความรักเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ก็คือคนที่คุณเคยมีปัญหาด้วยนั่นแหละ เขา คิดอะไรเกี่ยวกับคุณในตอนนี้เดี๋ยวมาดูต่อไปนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ คนคนนี้นะ เรามาจะดูต่อไปเลยนะคะ โอ้กักตัวนะเจ็ดดาบ เจ็ดดาบ เก็บ เหมือนตอนนี้นะ ไม่ว่าเขาจะคิดอะไรจะรู้สึกยังไงก็ตาม เขาจะไม่แสดงมันออกมา เขาพยายามที่จะนิ่งให้ได้มากที่สุด เขาพยายามที่จะเก็บความรู้สึก เก็บอารมณ์ ต่างๆที่มีต่อคุณต่อความสัมพันธ์นี้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะประมาณนี้เนาะสิ่งที่เขาคิดแต่ถามว่า ไม่คิดไหม ไม่ค่ะ ไม่มีทางเอาออกจากหัวได้เลยดีกว่า คิดตลอดนั่นแหละ แต่เพียงแค่ทำเหมือนไม่คิดอะ เจ็ดดาบ กัปตันนะคะ ตอนนี้เขา เหมือนมี หนทาง มีความคิดที่ว่าอยากจะ ให้ความสัมพันธ์นี้นะ หรือสถานการณ์เนี้ย ก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จ หรือว่า ประสบ ความสำเร็จไปสู่สถานการณ์ที่ดีกว่านี้ มีความคิดที่อยากจะหาหนทางที่ดี หาทางออกที่ดีให้กับสถานการณ์ตรงนี้ระหว่างคุณและเขานะคะ คนคนนี้นะ กำลังวางแผน ทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เอาอยู่ Strength นะคะ Strength ไพ่ Strength น่ารักมากนะไพ่ Strength สำหรับนี้ ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณกับคนคนนี้นะจะอยู่ในเฟสไหนก็ตามนะคะ บางคนก็อาจจะกลับมาคุยกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบลงเอยหรือว่าคืนดีสมบูรณ์ หรือว่าตอนนี้มีการนิ่งเงียบกันไป งอนกันไป หรือทำเหมือนเลิกกันไปก็ตาม คนคนนี้มีความมั่นใจ ลึกๆว่าคุณกับเขายังไงก็ต้องกลับมา ยังไงความสัมพันธ์นี้เขาก็ไม่ยอมปล่อยนะ ตอนนี้เหมือนมีความคิดว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะ เขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปแน่ๆในความสัมพันธ์นี้ เขาจะต้องเอาคุณกลับมาให้ได้ เขาจะต้องเข้ามา เอาชนะใจคุณอีกครั้งให้ได้นะคะ ถ้าเป็นในความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันไปหรือว่าเหมือนเลิกเนาะ ขัดสน โอเค แจ็คพอต ถ้าหากว่า ตอนนี้คนคนนี้อาจจะมีแบบโชคในเรื่องของการเงินเนาะ หรือแม้แต่คุณก็ตามเหมือนช่วงเวลาที่คุณ กับเขาอะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนั่นแหละ จะเป็นช่วงเวลาที่เขาอะจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณ แน่นอนว่าคนคนนี้เนี่ย ถ้าตอนนี้นะคะมีสถานการณ์ติดขัด ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันสะดุดนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินสุขภาพ หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ว่า มันเหมือนว่ามันจะมีโชคดีแน่ๆ ไม่เป็นคุณหรือก็เขาเนี่ยแหละ ที่จะ ได้รับนะในเรื่องของการเงิน เหมือนปาฏิหาริย์เลยนะ ความสัมพันธ์นี้ที่จริงแล้วมันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์เหมือนกันนะคะ นึกว่าจะไปไม่รอด แล้วแต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ทำให้เข้ามา ที่ทำให้ต้องไปต่อได้แบบงงๆอ่ะ แจ็คพอตอ่ะแจ็คพอตอ่ะ คุณอาจจะตกใจ คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าคนคนนี้จะทำอย่างนี้ คนคนนี้จะ มาในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาหาทางออกได้แล้วนะคะ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้นะ คุณอาจจะคิดว่า เขานี่เงียบ เขาไม่สนใจ เขาไม่แคร์ เขาไม่ทำอะไรเลยนะคะ ให้รู้ไว้เถอะว่าตอนนี้เขาคิดได้แล้ว แล้วเขาแค่รอจังหวะเวลาเท่านั้นนะคะ ที่จะเข้าหาคุณ นะ ดูสิ อ่ะ โอเคนะคะ คุณกับคนคนนี้ยังไงก็ต้องได้กลับมาเจอกันแน่ๆนะ แบบรวดเร็วด้วยนะคะ โอ้ ไม่ว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะยากเย็นแค่ไหน ก็ต้อง ยังไงก็ต้องได้อยู่ด้วยกัน ยังไงมันก็ต้องประสบความสำเร็จ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันมีในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล วิบากกรรมอะไรก็ไม่รู้นะคะ เข้ามา เสริมด้วยในความสัมพันธ์เนี้ย ดูเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่อ่ะอยู่ก็ เหมือนเป็นคู่กรรมกันอยู่นะคะมี toxic มีอะไรก็ตาม ถามว่าคุณเข้าใจไหม คุณรู้ไหมว่าเนี่ยมันไม่ดีแล้ว ต้องออก ต้องไม่เอาคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณก็ต้องกลับมา นั่นแหละ มันคือ โชคชะตาของคุณกับคนคนนี้ก็ได้นะ ที่ ก่อนหน้าจะต้องได้เรียนรู้หรือว่าทำความเข้าใจ ในความทุกข์ในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้เนาะ มันมีในเรื่องของเนี่ยคำมั่นสัญญาโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ใช่แค่ คุณกับเขาอะที่จะสามารถบังคับควบคุมได้อะ คนคนนี้ก็คือคนที่ คุณจะได้ลงเอยแต่งงานด้วยนั่นแหละ ต่อจากนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูไพ่ โรแมนต์นะคะ ให้ว่าคุณกับเขาต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างไรนะให้ไพ่โรแมนต์แนะนำขอไพ่ Romance Angel นะคะ แนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ โอเค คนคนนี้เขาจะพยายามนะในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้นะเขาอาจจะไม่เคยพยายาม อันนี้ต้องสลับกันด้วยนะว่าฝั่งไหนที่ ไม่เคยพยายามในความสัมพันธ์นั่นแหละฝั่งนั้นน่ะจะพยายาม จะต้องพยายามแหละ ไม่พยายามก็ไม่ได้ด้วยนะคะ ความรักที่ยิ่งใหญ่นั้นคุ้มค่าที่จะก้าวเดินตามคำแนะนำ <laughs> นี่แหละ ถ้าใครที่ตอนนี้นะ คุณอาจจะยังคิดไม่ออก ทำตัวไม่ถูกว่าจะต้องทำยังไงกับสถานการณ์นี้ ก็ให้ทำตามคำแนะนำนะ ที่คุณรู้สึกว่า ใช่ รู้สึกดีได้เลยนะคะ อะไรก็ตามตอนนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาได้ นั่นแหละให้ทำตามได้เลยนะ โอเค มันอาจจะต้องมีสถานการณ์ที่ต้องนิ่ง แล้วก็รอคอยอยู่บ้างนะคะ พยายามเก็บเงินด้วยนะบางคน True Love เขาก็คือรักแท้ของคุณนั่นแหละนะคะ ยังไงคุณกับเขาก็คือรักแท้ของกันและกัน แต่มันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ต้องเคลียร์ต้องสะสางกันไปเนาะก่อนหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่อีกสำรับหนึ่ง คริสตัลแห่งความฝัน โอเค สิ่งที่คุณใฝ่ฝันไว้นั้นกำลังจะกลายเป็นจริงนะคะ ให้คุณตั้งเป้าเอาไว้นะว่าคุณต้องการสิ่งใดนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะมาถึงคุณแล้วนะคะ Reset พลังงานของคุณนะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในความรู้สึกที่ไม่ดีนะ ความคิดที่ลบๆ ก็ให้คุณเคลียร์นะ หรือปล่อยวางสิ่งนั้นไปนะคะ ให้คิดบวกไว้นะ คิดไปในสิ่งที่ดี คิดไปในสิ่งที่มันจะเป็นไปได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้แรนดอมนี้นะคะ แม่หมอก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ